ก็จะได้ยินรุ่นพี่เราขึ้นจาก UM ขึ้นมาเป็น AM ผลงานล้านกว่ากันเยอะแยะมากมายไปหมดเลย นะบางคนได้ผ่านตั้งแต่เดือนแรก นะเพราะไม่ได้ทำงานคนเดียวมันนับทั้งทีม นะทีนี้คนเนี่ยนะครับถ้าเราบริหารดีน้องเรา5คนเนี่ย ที่เป็น FA เนี่ยนะครับ เขาขึ้นมาเป็น UM ถ้าเราบริหารดีเขาขึ้นมาเป็น UM ได้นี่แหละเหตุผลที่ต้องให้เราเรียนรู้เรื่องงานการตลาด อย่างน้อยเราก็จะได้เป็นที่ปรึกษาให้น้องเราได้แต่ UM เขายังไม่ให้บริหารทีม เขาให้แค่ช่วยดูแลคนจะบริหารจริงคือ AM กับ M นะอันนี้เขาให้เป็นผู้ช่วยเขาเฉยๆเราก็จะได้เรียนรู้จากเขานะ ถ้า จาก5คนเนี่ยขึ้นมาเป็น UM ได้5คนแปลว่าได้คะแนนเต็ม แต่จริงๆแล้วส่วนใหญ่ไม่ได้หรอกนะฮะก็จะมีก่อนขึ้นมาเป็น AM ก็จะมีอยู่2บ้าง3บ้าง นะที่เป็นนะครับ ถ้ามีเยอะๆก็แปลว่ามันแยกออกมาจากน้องด้วยนะแต่นี่คือโมเดลคือพิมพ์เขียว นะครับแล้วตอนนั้นทุก UM เขาก็สร้างทีมเหมือนกันถ้าเป็นไปตามทฤษฎีอันนี้แค่ทฤษฎีมันก็จะเป็นตัวเลขนี้ แต่ของจริงเนี่ยถ้าทำได้อย่างนี้เนี่ยนะฮะรวยตั้งแต่เป็น AM แล้ว นะเพราะนั้นบางทีอาจจะมี2 UM มีFA อยู่ 4-5 คนก็มี นะขึ้นมาก็ยังมีรายได้เป็นแสนแต่ถ้าเรายึดเป้าหมายแบบนี้เราจะรู้ว่าเราจะต้อง นะพยายามทำให้ได้เท่าไหร่ถึงจะชัวร์ ถ้าทำอย่างนี้นะครับเผลอๆตอนเป็น M เนี่ย200,000 บาทก็มี นะครับแต่ก็ไม่ใช่สูตรสำเร็จมากไปแต่มันเป็นพิมพ์เขียวที่ดีที่สุดที่เราวิเคราะห์กันออกมาแล้วและทดลองมาแล้วนะครับพอจาก AM ขึ้นมาเป็น M เนี่ยนะครับ รวมผลงาน6เดือนเนี่ย ทั้งทีมเลย นะ500,000นะผลงาน6เดือนเลยนะตกเดือนนึงเนี่ยนะครับไม่ถึงแสน นะรวมได้500,000ทั้งทีมเลยเนี่ยนะครับก็ขึ้นมาเป็น M นะตอนนั้นองค์กรก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้แต่ตัวเลขนี้อาจ จะไม่ได้อย่างนี้ก็ไม่เป็นไร นะครับอันนี้เป็นพิมพ์เขียวสำหรับการที่จะสร้างรายได้สูงๆเดือนละ 4-5 แสนนะเดือนละ 2-3 แสน นะแต่จริงๆแล้วก็ไม่มีคนทำได้อย่างนี้ทุกคนหรอกนะครับมีทำได้ไม่กี่คนแต่แค่3 AM นะ5 UM 10 FA นี่เขาก็รับกันเป็นแสนละ นะแต่อาจารย์ทำแบบนี้ให้ดูเพื่อที่จะได้รู้ว่าเนี่ยทิศทางมันเป็นอย่างนี้ให้พวกเราเห็นว่ามันจะเติบโตไปยังไง นะอันนี้คือสิ่งที่บริษัทจะใช้วัดพวกเรา นะเรื่องคนอันนี้เรากำหนดขึ้นมาเองเฉยๆเพื่อให้เป็นเป้าหมายในการทำงานที่ชัดเจน ทีนี้สิ่งที่เราจะได้รับ เรามองในภาพรวมอาจารย์ไม่ได้ให้มองแต่ FA อย่างเดียวมองหมดเลยทีนี้ หน้าที่ของเราเนี่ยนะครับตั้งแต่เราเข้ามาเลยจนกระทั่งเราเป็น M เนี่ย จริงๆหน้าที่เนี่ยที่เราจะต้องดูแลเนี่ยมันมีอยู่3เรื่อง เนี่ย ขาย นะบริหาร คำว่าบริหารเนี่ยคือบริหารทีมงานทั้งหมดไม่ใช่ทีมงานที่เราสร้างขึ้นเพียงอย่างเดียวนะบริหารทั้งหมดเลยที่อยู่ในทีมเราแล้วก็สร้างคำว่าสร้างเนี่ยหมายถึงว่าเราเป็นคน นะเป็นคนสร้างคนนี้ขึ้นมาเป็นคนสร้างทีมนี้ขึ้นมานะเรียกว่าเป็นการสร้างเหมือนพวกเราเนี่ยจะมีพี่เลี้ยงตรงคนหนึ่งถูกไหมนั่นแหละเขาเรียกว่าสร้างนะอยู่ที่ผู้จัดการเขาจะจัดสรรยังไงนะให้เราเป็นคนดูแลตรงเป็นพี่เลี้ยงตรง นี่คือหน้าที่3อย่าง เนี่ยตั้งแต่ตอนเราเป็น FA เลยเนี่ยนะฮะเราจะต้องทำ3อย่าง นะครับ เพียงแต่การขายเนี่ยบังคับไว้ที่ 150,000 แค่นั้นเองนะครับแต่หน้าที่เนี่ย3อย่างเนี่ยเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำ นะการขายเนี่ยนะครับ FA เนี่ยเขาให้ 75% อันนี้เป็นระบบบริษัท นะครับให้ 75% ของคอมปกติ นะแล้วก็ UM เนี่ยนะครับเขาให้ 100% คือแบบอย่างสมมติแบบ 20/14 คอมมัน 40% ถูกไหมคอมปกติ นะแต่ถ้าเป็น FA เนี่ยเราจะได้เพียงแค่ 75% ของ 40 ก็คือได้ 30% แต่พอเราขึ้น UM นะเราขาย 20/14 มาเกิดมีลูกค้าติดตามแล้วก็ทำมา100,000อย่างนี้เราก็จะได้ 40% เต็มเลยคือ 40,000 นะตั้งแต่ UM ขึ้นไปแต่ในระบบของเราเนี่ยนะครับเราก็มีการผ่อนผันว่าถ้าน้องผ่าน 150,000 แล้ว นะถ้าน้องผ่าน 150,000 แล้วมันยังมีเคสต่อเนื่องมาอีก นะก็ให้น้องเต็มร้อยเถอะไม่ต้องรอให้น้องขึ้นมาเป็น UM หรอก นะอันนี้คือเราให้กันเองแต่ในระบบบริษัทมันจะเป็นรายได้ของ UM แต่เราตกลงกันว่าเนี่ยน้องผ่านแล้ว 150,000 เนี่ยจริงๆเขาเป็น UM แล้วเพียงแต่อายุงานเขาไม่ครบ นะก็ให้น้องเขาไปเถอะพี่ทุกคนก็เลยตกลงกันเป็นระบบใครไม่ให้ไม่ได้ เพราะคำว่าระบบมันต้องทำเหมือนกันหมดนะถ้าเราผ่าน 150,000 แล้วมีเคสต่อเนื่องมาอีกเราก็จะได้ 100% เหมือนตอนเราเป็น UM นะแต่ให้เข้าใจว่าเรายังไม่มีสิทธินะเพียงแต่เรามาตกลงกันภายในระบบของเราทุกคนจะปฏิบัติเหมือนกันหมดถ้าใครไม่ปฏิบัติอาจารย์ก็ไม่ให้อยู่ในระบบ นะเพราะว่าน้องเนี่ยทำ 150,000 เขารับไป 75% ตามระบบบริษัทแต่เลย 150,000นะจริงๆระบบบริษัทเนี่ยเราจะทำมาล้านหนึ่งเราก็จะได้คอมแค่ 75% แต่น่าเสียดายไหมสมมติเราขายมาล้านหนึ่ง คอม 400,000 หายไป100,000แต่100,000มันก็ไม่เยอะเนาะ แต่ถ้าเราขายมาล้านหนึ่ง เราตัด 150,000 แรกก่อน 150,000 แรกเนี่ยรับคอมไป 75% 45,000 นะครับบริษัทตัดไป 15,000 แล้วหลังจากนั้นเป็นของเราทั้งหมดเนี่ยมันน่าจะขายมากกว่าถูกไหมเพราะน้องบางคนมีเคสใหญ่ แต่ก่อนเราใช้ตามบริษัทเลยนะครับทีนี้มันสงสารน้องอ่ะ เพราะลูกค้านี่ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ 150,000 นะครับ เป้าเราน่ะ 150,000 แต่ลูกค้าจะซื้อล้านหนึ่งอ่ะเราบอกเอ้าบริษัทนี้ทำแค่ 150,000 นะเราก็ต้องตอบโจทย์ลูกค้าถูกไหมลูกค้าจะทำล้านหนึ่งเราก็รับมาล้านหนึ่ง นะแล้วเราได้คอม 400,000 ตัด 25% ไม่เกิน 15,000 ในระบบของเราเนี่ยเราก็ตัดเข้าระบบไป 15,000 เราเหลือเท่าไหร่ 375,000 แต่ถ้าตัดตามบริษัทจริงๆเนี่ยเราจะต้องตัดไป100,000ตามระเบียบเลย นะซึ่งเรามองสงสารน้องนะอาจารย์ก็เลยตกลงกับพี่ทุกคนว่าให้น้องไปเถอะ เขาผ่านแล้วนะครับ เขาผ่าน 150,000 แล้วก็ให้เข้าไปนะครับก็เลยเป็นข้อตกลงกัน นะแต่หลังจากนั้นนะครับเป็น UMAM เนี่ยถ้ามีลูกค้ามาก็ได้คอมเต็ม 100% นะ หน้าที่บริหาร ตอนเป็น FA เนี่ยตามระเบียบบริษัทเนี่ยเขายังไม่ให้บริหารทีม นะครับเขายังไม่หาทีมต้องเป็น UM ก่อน UM จะได้ 10% แล้วก็ได้ AM ได้32คือตรงนี้เนี่ยมันเป็นรายได้รวมออกมาเนี่ยนะครับมันคือ 75% นะแต่ถ้ามี UM ด้วยบริษัทเขาก็จะตัดจ่ายเป็น UM 10 นะเหลือ65 AM กับ M เนี่ยบริษัทจะจ่ายแบ่งจ่ายให้คนละครึ่ง นะครับFA เขายังไม่ให้แต่ในระบบของเราก็เป็น ข้อตกลงพิเศษเพราะทุกคนมาที่นี่เป้าหมายเดียวคือเป็น M เราก็เลยตกลงว่า ถ้าน้องเนี่ยนะครับผ่าน เอาครึ่งหนึ่งของ UM เพราะโดยทั่วไปเขาจะต้องขึ้น UM ก่อนเขาถึงจะให้สร้างทีมแต่อาจารย์น้องขึ้น UM แล้วไม่มีทีมจะขึ้นไปทำไมมันต้องสร้างก่อน เป็น UM ปั๊บมีทีม3คน5คนเนี่ย มันถึงจะเหมือนผู้จัดการหน่อยถูกไหมไม่ใช่มีแต่ตัวเองคนเดียวแล้วจะไปบริหารใคร นะก็ยังต้องขายเหมือนเดิมเพราะนั้นต้องเตรียมทีมเลยนะครับก็เลยกำหนดว่าอ่ะขอครึ่งหนึ่งก็แล้วกัน 75,000 ให้ไปเรียนการสร้างทีมได้แล้วก็ได้รับผลประโยชน์จากการบริหารทีมนะเพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยนะครับFA เราถ้าผ่าน 150,000 ก็คือได้ค่าบริหารเลยแต่นี่อาจารย์เขียนตามโครงสร้างของบริษัท นะบริษัทเนี่ยเขาจะยังไม่ให้นะครับ ทีนี้ค่าสร้าง เนี่ย 25% เนี่ยที่บริษัทเขาตัดตรงนี้ออกมาเนี่ย เขาเอามาจ่ายเป็นค่าสร้าง นี่ไม่ใช่อาจารย์ทำเองนะระบบบริษัทเลยคอมพิวเตอร์ตัดชึบเลยนะครับเขามาเป็นค่าสร้างทุกตำแหน่งที่สร้างจะได้ 25% เพราะในฐานะที่เราเป็นผู้การเนี่ย หน้าที่หลักเราคือสร้างต้องสร้างทีมให้บริษัทสร้างคนให้บริษัทพูดง่ายๆ นะต้องสร้างคนให้บริษัทขยายทีมงานให้บริษัท และต้องบริหารคนเหล่านั้นไม่ว่าจะเกิดจากเราสร้างเองหรือจากทีมงานเราสร้างเราต้องเป็นผู้บริหารเราก็จะได้ค่าบริหารแต่ถ้าใครเป็นคนสร้าง นะไม่ว่าจะ M สร้างเอง M ก็จะเป็นคนได้ AM สร้าง AM ก็จะเป็นคนได้ใครสร้างคนนั้นได้แต่ค่าบริหารไม่ต้องสร้างนะได้จากทั้งทีม นะครับและคอมมิชชั่นถ้าขายมาเขาก็จะให้อย่างนี้ นี่คือผลประโยชน์ภาพรวมเพียงแต่ ตัวนี้3ตัวเนี่ยเขาไม่บังคับตัวนี้แค่นั้นเอง เขาบังคับแค่ 150,000แต่ถ้ายังขายได้ก็ยังได้ไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ขายก็ไม่บังคับ บริหารก็ไม่บริหารสร้างก็ไม่สร้างแล้วทำอะไรทีนี้ ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็เลยนะครับ ตกลงขายไม่ขาย จะขายไหม ถ้ามีคนซื้อก็ขายเถอะนะเห็นแก่ลูกค้านะแต่ตรงนี้เราไม่ได้เน้นถูกไหมเราไม่ได้บังคับนะถ้ามีโอกาสขายก็ขายเลยนะครับ ดังนั้นเมื่องานขายเราไม่ได้เน้นมากเราก็เลยต้องทำสองอย่างนี้ให้กับบริษัทมากๆเป็นการทดแทน นะครับเพราะฉะนั้นถ้า เราสร้างเราได้เต็มๆอยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่พอเราขึ้นมาเนี่ยนะครับ ที่มันผิดเพี้ยนไปหน่อยก็คือพอขึ้นมาแล้วเราก็ไม่อยากสร้างพอสร้างเนี่ยมันคือ